พรมแดนไทยกัมพูชา เคยเป็นเพียงเส้นแบ่งเขตแดนบนแผนที่ แต่เมื่อถึงวันที่ 24 กรกฎาคม มันกลับกลายเป็นเส้นไฟที่พร้อมลุกไหม้ทุกเมื่อ เสียงระเบิด เสียงปืน และควันปืนหนาทึบ กลายเป็นภาพที่คุ้นตาของชาวบ้านตามแนวชายแดน ภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง การปะทะระหว่างกองทัพทั้งสองประเทศ ก็ปะทุขึ้นอย่างรุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปี ฝ่ายไทยใช้อาวุธทีเด็ด ปืนใหญ่ ATMG ขนาด 155 มิลลิเมตร ยิงตอบโต้หลังจากฝ่ายกัมพูชาใช้จรวด BM-21 ถล่มพื้นที่ชุมชนของไทย จนมีผู้เสียชีวิตทั้งทหารและประชาชนจำนวนมาก ประชาชนมากกว่า 100,000 ชีวิตต้องอพยพหนีตาย บ้านเรือนพังพินาศ บางครอบครัวพลัดพราก และหลายชีวิตไม่มีวันได้กลับบ้านอีกต่อไป ช่วงเช้าของวันที่ 23 กรกฎาคม ทหารไทยกลุ่มหนึ่ง ลาดตระเวนตามแนวชายแดนบริเวณบ้านหนองเม็ก จังหวัดสุรินทร์ ขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่นั้น หนึ่งในทหารได้เหยียบกับระเบิดที่ถูกฝังไว้ในเส้นทางเดิน ทำให้เกิดแรงระเบิดรุนแรง จนได้รับบาดเจ็บสาหัส เสียเลือดจำนวนมาก และต้องถูกเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ทันที ฝ่ายไทยสันนิษฐานว่า กับระเบิดดังกล่าวถูกลอบวางโดยฝ่ายกัมพูชา เพื่อก่อความไม่สงบในพื้นที่ และถือเป็นการละเมิดอย่างร้ายแรงต่อข้อตกลงความมั่นคงที่เคยทำร่วมกันไว้ ท่ามกลางกระแสกดดันของสังคมและครอบครัวทหารที่ได้รับบาดเจ็บ กองทัพไทยได้ประกาศเพิ่มระดับความพร้อมรบในพื้นที่ชายแดนทันที ในวันเดียวกันนั้นเอง รัฐบาลไทยได้มีคำสั่งด่วนให้ดึงตัวเอกอัครราชทูตไทยกลับจากพนมเปญและประกาศขับไล่ทูตกัมพูชาออกจากประเทศไทย เพื่อแสดงจุดยืนว่าเหตุการณ์นี้ไม่สามารถยอมรับได้ พร้อมกับมีการปิดด่านพรมแดนหลายแห่งในจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษรุ่งเช้าวันที่ 24 กรกฎาคม เสียงปืนใหญ่เริ่มคำรามจากแนวป่าทางตะวันออกเฉียงเหนือของไทย กองทัพไทยตอบโต้ทันที หลังจากตรวจพบว่ากองกำลังของกัมพูชา ใช้ระบบยิงจรวด BM-21 ถล่มหมู่บ้านริมชายแดนในจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษทำให้มีพลเรือนเสียชีวิตในบ้านของตนเอง โดยไม่มีโอกาสได้ตั้งตัว ในแถบพื้นที่บ้านโคกตะเคียน และตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ จรวด BM-21 สาดใส่บ้านเรือน โรงเรียน และแม้กระทั่งโรงพยาบาลสนาม กองทัพไทยไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องตอบโต้ด้วยอาวุธหนัก ระบบปืนใหญ่ ATMG ขนาด 155 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นของผิดในประเทศไทยเอง ได้ถูกนำเข้าสู่แนวหน้าทันที เพื่อใช้ทำลายฐานยิงของฝ่ายกัมพูชา ด้วยระยะยิงกว่า 90 กิโลเมตร และความแม่นยำสูง กระสุนจาก ATMG ถล่มเป้าหมายในฝั่งตรงข้าม จนเกิดเพลิงลุกไหม้กลางแนวรบ ไม่เพียงเท่านั้น เครื่องบินรบแบบ F-16 ก็ถูกส่งขึ้นบิน เพื่อแสดงแสนยานุภาพทางอากาศ โดยมีภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่ขัดแย้ง พร้อมกับเตรียมพร้อมเข้าปฏิบัติการสนับสนุน หากได้รับคำสั่งให้โจมตีเป้าหมายลึกเข้าไปในดินแดนกัมพูชา เสียงระเบิดดังต่อเนื่องเป็นระยะ กองกำลังทั้งสองฝ่ายต่างประจำการเต็มรูปแบบ ไม่มีใครกล้าขยับเกินเขต เพราะทุกก้าวอาจหมายถึงการเปิดฉากสงครามเต็มรูปแบบ ในยามที่ทหารถือปืนและสั่งการจากแผนที่ มีประชาชนอีกนับแสนคนต้องหอบหิ้วลูกหลานและของใช้จำเป็นเพียงไม่กี่ชิ้น หนีออกจากบ้านที่พวกเขาสร้างมาทั้งชีวิต เพื่อเอาชีวิตรอด จากข้อมูลของทางการ มีประชาชนไทยมากกว่า 130,000 คน ต้องอพยพออกจากบ้านในจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษภายในเวลาเพียง 2 วัน บางคนหนีไปพร้อมกับเสียงปืนใหญ่ที่ยังคงดังก้องอยู่เบื้องหลัง มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 16 คน ในจำนวนนี้เป็นประชาชนธรรมดาถึง 12 คน และเป็นทหารอีก 4 นาย ขณะที่มีผู้บาดเจ็บมากกว่า 30 คน หลายคนเป็นหญิงชรา เด็กเล็ก และผู้พิการ ในขณะเดียวกัน ฝั่งกัมพูชาก็ไม่ได้รอดพ้นจากความสูญเสีย ประชาชนอย่างน้อย 1,500 ครอบครัว ต้องอพยพจากพื้นที่ชายแดน โดยหลายรายให้สัมภาษณ์ว่า สถานการณ์น่ากลัวราวกับฝันร้าย ภาพเด็กหญิงตัวเล็กสะอื้นไห้ในแขนแม่ที่เปื้อนฝุ่น ภาพชายชราค่อยๆเดินลากเท้า พร้อมถุงพลาสติกใบเดียวในมือ ภาพเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าในสงครามไม่มีคำว่าผู้ชนะ มีเพียงคนธรรมดาที่ต้องเจ็บปวดและเสียสละ สถานสงเคราะห์หลายแห่งในพื้นที่ปลอดภัยของไทย ได้ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อรองรับผู้อพยพ แต่ก็มีข้อจำกัดในด้านอาหาร ยารักษาโรค และที่พักพิง ชาวบ้านจำนวนมากต้องนอนรวมกันบนพื้นคอนกรีต ใช้เสื้อผ้าห่มแทนผ้าห่ม และหวังเพียงแค่วันพรุ่งนี้จะไม่เลวร้ายไปกว่านี้อีก ในยามที่เสียงปืนยังไม่สงบในสนามรบ แต่ในอีกด้านหนึ่ง บนโต๊ะประชุมระหว่างประเทศ เสียงของนักการทูตก็เริ่มดังขึ้นพร้อมกันยังมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน นั่นคือหยุดความรุนแรง นานาชาติเริ่มแสดงความกังวลอย่างจริงจังต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา สาธารณรัฐประชาชนจีน ประเทศมาเลเซียในฐานะประธานสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือแม้แต่สหประชาชาติ ต่างออกแถลงการขอให้ทั้งสองฝ่าย ยุติการใช้กำลังโดยทันที และหันหน้ากลับมาสู่โต๊ะเจรจา เลขาธิการองค์การสหประชาชาติ เรียกร้องให้ไทยและกัมพูชา เคารพในพันธกรณีระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอนุสัญญาเจนีวา ว่าด้วยการคุ้มครองประชาชนในเขตสงคราม พร้อมระบุว่าการโจมตีที่มีเป้าหมายเป็นพลเรือน ถือเป็นอาชญากรรมสงคราม อย่างไรก็ตาม ท่าทีของรัฐบาลไทยกลับชัดเจนและหนักแน่นว่า ประเทศไทยไม่ต้องการให้บุคคลที่ 3 เข้ามาแทรกแซงในความขัดแย้งครั้งนี้ พร้อมประกาศจะใช้ช่องทางทวิภาคี เจรจาโดยตรงกับรัฐบาลกัมพูชา เพื่อรักษาอธิปไตยของตนเองอย่างถึงที่สุด รัฐบาลไทยยังยืนยันว่า การใช้กำลังในครั้งนี้เป็นเพียงการป้องกันตนเอง และเป็นการตอบโต้จากการถูกโจมตีอย่างไม่เป็นธรรม โดยยึดหลักความจำเป็นและสัดส่วนอย่างเคร่งครัด ในขณะเดียวกัน สื่อมวลชนจากนานาชาติก็เริ่มรายงานสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยมีผู้สื่อข่าวจากกว่า 80 ประเทศ เดินทางเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยบริเวณชายแดนไทย เพื่อบันทึกภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้น และส่งเสียงจากเหยื่อผู้บริสุทธิ์ออกไปสู่สายตาโลก 2 วันของการปะทะที่ชายแดนไทยกัมพูชา ทิ้งบาดแผลลึกในใจของผู้คนมากกว่าระเบิดใดจะสร้างได้ พ่อแม่ต้องฝังลูก ลูกต้องแบกโลงศพพ่อ และเสียงร้องไห้ของเด็กก็ยังดังก้องในค่ายอพยพ ประวัติศาสตร์จะจดจำเหตุการณ์นี้อย่างไร อยู่ที่การกระทำของผู้นำในวันนี้ และสำหรับประชาชนคนธรรมดา ผู้ไม่ได้มีอำนาจใดนอกจากหัวใจ เราได้แต่ภาวนาให้ความสงบมาเยือนอีกครั้ง ก่อนที่เสียงระเบิดลูกถัดไป จะเปลี่ยนวันพรุ่งนี้ให้กลายเป็นวันสุดท้ายของใครอีกหลายคน ในยามที่บ้านเมืองสั่นคลอน เราขอส่งแรงใจไปยังเหล่าทหารหาญของไทยทุกนาย ผู้ที่ยืนแนวหน้าท่ามกลางเสียงปืนและแรงระเบิด เพื่อปกป้องแผ่นดินและประชาชนเบื้องหลัง แม้หลายคนอาจไม่รู้ชื่อของพวกเขา แต่เลือดเนื้อและความกล้าหาญของพวกเขา คือปราการสุดท้ายของชาติไทย ขอให้ทุกครอบครัวที่ต้องอพยพ ได้กลับคืนสู่บ้านเกิดอย่างปลอดภัย ขอให้เด็กๆที่ต้องวิ่งหลบกระสุน ได้กลับมาเรียนหนังสือภายใต้ท้องฟ้าที่สงบอีกครั้ง และขอให้ทุกดวงใจที่แตกสลาย ได้รับการเยียวยาด้วยความยุติธรรม ประเทศไทยอาจไม่ได้ต้องการสงคราม แต่หากใครคิดล้ำเส้น เราก็ไม่เคยกลัวจะลุกขึ้นยืน เพราะเรามีหัวใจของนักสู้ที่พร้อมจะยืนหยัดเพื่อชาติและเพื่อประชาชน